ครับท่านผู้ชมครับมาในครัวของยอดเชฟไทยแล้วนะครับเมื่อกี้นี้ผมพาไปในสวนครับแล้วก็ไปดูมะเขือยาวเราก็เอามะเขือยาวไปเผาซะเรียกว่าดำเลยนะครับดำจนเป็นสีแบบอย่างนี้เลยเป็นสีมะเขือม่วงแบบนี้เลยแต่ว่าเราก็ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็เป็นผัดไปตอนนี้มะเขือก็ใช้เป็นมะเขือม่วงลูกกลมแบบนี้ครับเดี๋ยวนี้มะเขือแบบนี้ราคาถูกด้วยนะครับแล้วก็หาง่ายครับเดี๋ยวเราจะมาผ่าครึ่งนะครับแล้วเราก็จะบั้งนิดนึง แล้วก็ลงทอดให้สุกแต่ท่านผู้ชมไม่ชอบทอดเนี่ยก็ทำอย่างที่บอกครับคือแบ่งครึ่งอย่างนี้ครับแล้วก็บั้งแล้วก็เอาไปย่างให้สุกไฟอ่อนนะครับย่างให้สุกแล้วจากนั้นเสร็จแล้วเราก็มาทำเครื่องเนี่ยมีหอมใหญ่มีมะเขือเทศมีถั่วลันเตามีต้นหอมมีกุ้งมีพริกไทยมีกระเทียมแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลน้ำปลาปรุงรสเสร็จแล้วก็เอามาราดมะเขือแล้วก็จะได้แนมกับมะเขืออีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันครับว่าทำยังไงเราเริ่มก่อนเลยครับผมตั้งน้ำมันไว้ร้อนแล้วผมก็จะเอามะเขือเราเนี่ยหั่นเดี๋ยวนี้ต้องดูลูกมะเขือหน่อยว่าเราจะผ่าไงถึงจะสวยผมผ่าครึ่งแบบนี้ นี่เราก็บั้งข้างใน เพื่อให้เขาสุกง่ายขึ้นนะครับแล้วเวลาตักทานเนี่ยก็จะได้ง่ายด้วยนะครับ ผมบั้งตุดนิดหนึ่ง แล้วก็ มะเขือแบบนี้เวลาหั่นเขาก็จะ เปลี่ยนสีเร็วเราก็จะนี่เลยครับลงไปง่ายๆอย่างนี้เลยครับทอดน้ำมันแรงสัก180องศาเนี่ยครับทอดไปเรื่อยๆให้เขาสุกแล้วระหว่างที่เราทอดเนี่ยผมมีกุ้งนะครับผมก็อยากจะ เหมือนกับแหมถ้าจะสับก็ดูจะไม่ใช่กุ้งมากผมเลยหั่นเป็นนี่หั่นครึ่งยาวๆดีกว่า ผ่าตัวครึ่งเลยกุ้งผมได้แล้วเรียบร้อยผ่าครึ่งนะครับพอได้กุ้งเสร็จแล้วเนี่ยผมมีกระเทียมครับ พร้อมที่จะตำพริกไทยนะครับ เอาล่ะเสร็จแล้วผมก็มี ถั่วลันเตาครับ ผมกลับหน่อย ก็จะเห็นมะเขือเราเริ่มที่จะเปลี่ยนสีแล้วกลับมาดู ถั่วของเราครับ แล้วก็นิดหน่อยไม่ต้องเยอะมากนะครับเพราะเรามีหลายอย่างที่จะ ปรุงร่วมกับเขา มีมะเขือด้วย หั่นให้เล็กกว่า ตัว มะเขือม่วงที่เราทอดอยู่นะครับเนี่ยหั่นเป็นเตาเล็กๆนี่ครับ ฟังเสียงไปด้วย ถั่วลันเตาเนี่ยหั่นถั่วลันเตาให้เป็นนี่ร่องๆเล็กๆอย่างนี้เหมือนกันครับ ถั่วเลือกอ่อนซะหน่อยนะครับ ง่ายเลยครับ มะเขือค่อนข้างที่จะสุกยากท่านผู้ชมครับเราก็ปล่อยให้เขาสุกแบบเรียกว่า เต็มที่ซะก่อน หอมใหญ่ครับ หอมใหญ่เรียบร้อยล้างน้ำซะหน่อย ซอยเลยครับ หอมใหญ่เนี่ยผมก็จะแยกซะหน่อยว่าไม่ให้เขารวมกันเพราะเดี๋ยวเราจะต้องใส่หอมใหญ่ก่อน เอาละไหนดูซิ ใกล้แล้วครับเอาอีกนิดหนึ่งรออีกนิดหนึ่ง โอเคมีต้นหอม ท่อนๆแล้วกัน ต้นหอม ทุกอย่างอยู่ในความพร้อมที่จะปรุงรสเสียงเงียบแล้วครับมะเขือเราเริ่มเงียบแล้ว เริ่มเงียบแล้วแสดงว่าใช้ได้เราก็จะปิด เพื่อที่จะเอามะเขือเราขึ้นมา มะเขือเราเรียบร้อยแล้วว่าเดี๋ยวเราต้องจัดตรงระบบตรงหน้าเตาหน่อย เพื่อที่จะทำให้เราสะดวกขึ้นครับกับการที่ให้ท่านผู้ชมได้เห็น กันชัดๆว่าเราผัดแล้วปรุงกันยังไงจากนั้นแล้วมะเขือ ทอดอย่างสวยเนี่ยวางไว้แล้วครับเราก็จะทำหน้าหรือไส้กันนะครับ โอเคผมตำกระเทียมพริกไทยที่อยู่ในครกไว้นะครับ นะครับผมตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันลงไปครับ เราก็ใส่กระเทียมกับพริกไทยลงไปครับผัด แต่ว่า กุ้งเนี่ยสุกเร็วเรายังไม่อยากใส่กุ้งครับเราอยากใส่หอมใหญ่ผัดให้เขา หอมมากๆก่อนเพราะหอมใหญ่เนี่ยผมไม่ต้องการที่จะกินให้เขาแบบกรอบๆต้องการให้เขานุ่มหอมใหญ่เวลาเราผัดลงในน้ำมันผัดลงในเนยอะไรก็แล้วแต่นะครับพอยิ่งผัดไปนานๆเนี่ยก็จะยิ่งหอมแล้วก็หวานมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องผัดให้เขาหวานและหอมมากขึ้นก่อน เขาหอมดีแล้วนะครับผมก็ใส่น้ำลงไปนิดนึง เพื่อที่จะทำให้มีความชื้นและความชื้นเนี่ยก็จะไปทำให้หัวหอมเราสุกเร็วมากขึ้นครับ พอน้ำเขาเริ่มแห้งแล้วหอมใหญ่คิดว่าเขายังไม่สุกมากตามที่เราอยากจะได้เนื่องจากกระทะกว้างลงไปหน่อยเนี่ยเราก็ใส่น้ำไปได้นิดนึง แต่ถ้าท่านผู้ชมผัดกับกระทะที่ ไม่ใช่ตูดแบนอย่างนี้นะครับเป็นกระทะเหมือนวอกอย่างเงี้ยอันนั้นเนี่ยความชื้นก็จะอยู่สะสมนานกว่าแบบนี้ครับแบบนี้ก็จะแห้งเร็วเพราะว่าผิวหน้าของกระทะเนี่ยเขาแบนแล้วก็ทำให้น้ำเนี่ยแห้งเร็วครับ เอาละ แห้งรอบที่สองเราใส่กุ้งครับ ข้อสำคัญอย่าลืมว่ากุ้งเราเนี่ยสุกเร็วเพราะฉะนั้น เราก็ใส่เครื่องพวกนี้ที่เป็นของสุกช้าพวกถั่วเนี่ยครับลงไปต้นหอมเก็บไว้นิดนึงครับสำหรับตอนจบ ปรุงรสง่ายเลยครับเราก็ใส่แค่น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ผมก็จะใส่น้ำลงไปอีกหน่อยครับ อยากจะให้เขาแฉะๆอย่างเงี้ยนิดนึงครับ อย่าลืมว่าเราจะต้องให้เขารสชาติจัดนิดนึงเพราะว่ามะเขือเราเนี่ยไม่ค่อยมีรสชาติเอาละครับท่านผู้ชมครับที่เหลือผมใส่ต้นหอมสุดท้ายอีกนิดนึง เอากุ้งกับซอสของเราวางปะหน้า สิ่งที่ขาดไม่ได้ของอาหารไทยเราเนี่ยมันต้อง นี่เลยครับ ผักชีก้านสวยๆระวางแบบนี้นี่เลยครับท่านผู้ชมครับมะเขือม่วงแล้วก็มีหน้าราดหน้าด้วยกุ้งกับมะเขือเทศนะครับเรียกว่า หอมทีเดียวครับเดี๋ยวมาชิมครับ ชิมก็ มีทั้งกุ้งมีทั้งผักอย่างที่บอกครับมะเขือจะไม่มีรสชาติจะมีแต่ความหอมหวานนะครับแล้วก็ใส่รสชาติไป เป็นคำที่อร่อยมากๆท่านผู้ชมเพราะมะเขือเนี่ยหวานมากๆเลยแล้วก็กลิ่นหอมของกระเทียมที่ถูกผัดกับพริกไทยนะแล้วก็มะเขือเทศนะครับที่เราผัดลงไปด้วยเนี่ยเพิ่มรสชาติที่เป็นธรรมชาติมากที่สุดท่านผู้ชมข้อสำคัญคือผมไม่ได้ใส่น้ำมันหอยไม่ได้ใส่อะไรมากเลยนะครับใส่น้ำปลากับน้ำตาลปี๊บอย่างเดียวแล้วก็ผัดให้หอมๆเนี่ยถึงไฟหน่อยโอ้โหกลมกล่อมจริงๆนี่แหละครับท่านผู้ชมครับเทคนิคแล้วก็วิธีการขั้นตอนต่างๆที่ปรุงอาหารไทยเนี่ยอยู่ในรายการยอดเชฟไทยแบบนี้นะครับเอาไปทำชิมกันดูนะครับบางท่านเนี่ยผมไปเจอที่ตลาดอตก.เดินไปเจอด้วยกันใช่เชฟหรือเปล่าใช่เชฟหรือเปล่าพอบอกว่าใช่เนี่ยเขาบอกว่าผมก็เลยถามนะครับว่าดูรายการบ่อยหรือเปล่าบอกดูบ่อยได้ทำไหมเขาตอบว่าได้ทำนะครับแล้วก็แถมยังส่งการบ้านมาด้วยทาง Facebook ท่านผู้ชมครับลองทำดูนะครับดูตามรายการเสร็จแล้วทำเลยแล้วได้ชิมกันแล้วติดต่อทาง Facebook ก็ดูนะครับว่า ท่าน happy กับสูตรมากขนาดไหนครับเอาละครับท่านผู้ชมครับสัปดาห์หน้ามาพบกันใหม่นะครับยอดเชฟไทยสัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ